รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีปีใหม่นะครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง ปีใหม่เวลาใหม่นะครับแต่ความสนุกยังเหมือนเดิม วันนี้นะครับบอมมีนะครับสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆร้านอาหารและที่พักบรรยากาศดีๆรอคุณผู้ชมอยู่จะเป็นที่ไหนไปชมกันเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอกับคุณผู้ชมแล้วนะครับสัปดาห์นี้นะครับบอมยังอยู่ที่นครนายกนะครับและวันนี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทั้งคาเฟ่ร้านอาหารและที่พักของที่นี่กันจะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและวันนี้นะครับเปิดฉากด้วยผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาคาเฟ่กันสัปดาห์ที่แล้วถ้าจำได้นะครับเราพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินดู เรียกว่าเป็นฟาร์มแกะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูคาเฟ่กันบ้างนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่หนึ่งนะครับสวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวนแกะฟาร์มแกะนครนายก
ครับ
หรือ Nkhonnayok Sheep Farm นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพาคุณผู้ชมไปเดินดูสวนข้างในกันมา
ครับ
ช่วงนี้สัปดาห์นี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูอาหารของที่นี่กันบ้าง เท่าที่ดูนี่คือมีหลากหลายเชื้อชาติมากเลยใช่ไหมครับพี่หนึ่ง
ใช่ครับ จานแรกนะครับเป็นสเต็ก pork chop นะครับ
ครับ
ตัวสเต็ก pork chop เราก็คัดสรรเนื้อ หมูนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการหมักเองนะครับของที่ร้านใช่ครับ
ครับ ผมหมักเอง ครับผมอ๋อมี
ครับ
pork chop นะครับแล้วก็ฝั่งนี้บ้างดีกว่า
ครับ มีอันนี้เป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะครับซี่โครงหมูเราก็ทำการหมักแล้วก็ตุ๋นเองนะครับ
ครับ โอ้หมักแล้วเอาไปตุ๋นต่อ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะมาย่างอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้โหหลายขั้นตอนมากคุณผู้ชมแล้วก็อาหารต่างประเทศวันนี้รู้สึกเหลืออีก 2 เมนูเนาะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะมี
สเต็กปลาแซลมอน
แซลมอนสเต็กปลาแซลมอนนะครับ
ครับ
ครับตัวนี้เป็นสเต็กปลาแซลมอน
ครับแล้วก็สปาเกตตี้
ถ้าเป็นสปาเกตตี้ ผัดขี้เมาครับ
ก็เป็นความฟิวชั่นหน่อย
อือหือ ใช่ครับตัวนี้ก็จะมีรสชาติจัดจ้านนิดนึง
ๆครับพี่หนึ่งเข้าครัวเองเลยหรือเปล่าครับเนี่ยพี่
นะครับ ก็จริงๆก็เข้าบ้างครับ
จริงๆก็เข้าบ้าง
ครับครับ
อันไหนที่พี่หนึ่งคิดว่าตัวเองทำแล้วอร่อยสุดครับพี่
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะครับแล้วก็แกงเผ็ดเป็ดย่าง
อันนี้อ๋อนี่แกงเผ็ดเป็ดย่าง
แกงเผ็ดเป็ดย่างครับแล้วก็
ครับ
ข้าวน้ำพริกปลาทู
อืมอันนี้คือ
ข้าวน้ำพริกปลาทูขายดีนะครับที่นี่
พี่หนึ่งทำอะไรของข้าวน้ำพริกปลาทูเหรอครับพี่
ก็น้ำพริกครับ
อ๋อน้ำพริก
ใช่ครับ
ใช่น้ำพริกเนี่ยไม่ได้ทำง่ายๆนะ
ครับผม
คือพี่หนึ่งคือทำเองได้เลย
ได้ครับ
โอ้โหอ่ะใครอยากชิมฝีมือพี่หนึ่งนะครับก็ต้องมาถึงคาเฟ่เนาะ
ใช่ครับ
เหลืออีกไม่กี่เมนูนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้บ้างครับพี่หนึ่ง
อันนี้เป็นแกงส้มชะอมกุ้งนะครับ
อืม
แกงเขียวหวานไก่นะครับ
ครับ แล้วก็อันนี้
ส่วนตรงนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปลานะครับเป็นปลาช่อนครับ
น้ำยาปลาอ๋อ
ใช่ครับ
โอ้จริงๆคือนอกจากจะเป็นสมมุติว่ามาทานข้าวใครที่ชอบเป็นขนมจีนน้ำยาก็มีเหมือนกัน
มีครับ
มีกี่น้ำยาครับเนี่ยพี่
มีอาหารทุกภาคนะครับ
ทุกภาคเลยเหรอครับที่นี่
ใช่ครับ
ภาคใต้ก็มี
มีภาคใต้ครับ
เหรอ
ใช่ครับครับ
คุณอยากจะทานอะไรมีครบจบแน่นอน
จบครับ
นอกจากพวกอาหารแล้วเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มก
เย็อะไม่แพ้กัน มีอะไรบ้างครับพี่หนึ่ง
กาแฟมีทุกชนิดนะครับ
ครับ
กาแฟมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ
อเมริกาโน่คาปูชิโน่
ครับมีอยู่แล้วครับ
ลาเต้มีครบแน่นอน
มีครบตัวนี้ก็จะเป็นอเมริกาโน่น้ำส้มนะครับ
ครับซึ่งเป็นน้ำส้มที่
ครับตัวนี้ขายดี
ไม่ใช่หัวเชื้อเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ครับแล้วก็มีชามะนาวเย็นชามะนาวน้ำผึ้งเมนูมาตรฐานทั่วไป
ครับผม
แต่รับประกันเรื่องรสชาติครับ
อือหือ
จัดจ้านอร่อยจริงครับ
ทานอาหารคาวแล้วเราก็ต้องปิดท้ายด้วยของหวาน
ครับ
นี่เลย
ตัวนี้ปิงชูครับ
ครับผม
ที่ร้านก็มีปิงชูครับปิงชูชาไทยปิงชูช็อกโกแลตปิงชูนมสด
อ่ะ
นะครับหรือว่าจะเป็นถ้าไม่ใช่เย็นๆอย่างนี้ก็จะมีโรตีท
โรี่ตีก็มีเหมือนกัน
ลูกค้าสั่ง ลูกค้าสั่งเยอะ
ครับ
มากนะครับ
ได้
เป็นโรตีเนยนมโรตีกล้วยครับเครปเย็นครับ
ครับ อืม
แล้วก็ขนมไทยก็มีครับ
ขนมไทยก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับทับทิมกรอบกล้วยไข่บวชชี
อือหือ
หลายอย่างครับ ครับ
จริงๆมาที่ฟาร์มแกะนครนายกเนี่ย ครบเซตเลยเนาะพี่หนึ่งเนาะ
ลูกได้เที่ยวข้างใน
อืมได้เที่ยวข้างใน
คุณพ่อทานกาแฟก็ได้คุณแม่หิวข้าวก็ทานข้าว
ครับ เนาะ
ลูกออกมาจากข้างในหิวข้าวก็มีอีก
เนาะ
ใช่ครับ
ยังไงนะครับอยากจะให้พี่หนึ่งนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมาเที่ยวที่ฟาร์มแกะนครนายกครับพี่
ฝากร้านด้วยนะครับฟาร์มแกะนครนายกนครนายกชีพฟาร์มนะครับมาเที่ยวนครนายกเมืองใกล้กรุงครับขับรถแค่ประมาณ1ชั่วโมงเศษๆนะครับ ก็จะเจอฟาร์มแกะนะครับอยู่ใกล้กับ ตลาดโรงเกลือหรือว่าวัดหลวงพ่อปากแดงนะครับเลยมาประมาณ1กิโลเมตรอยู่ซ้ายมือติดถนนเลยนะครับ
ครับผมมี Facebook ไหมครับพี่หนึ่งครับ
นครนายก Sheep Farm ครับ
ครับผมเข้าไปหารายละเอียดนะครับแล้วก็ดูรูปถ่ายได้
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับ
ใน Facebook ได้เลยนะครับ
ใน Facebook แล้วก็ใน Instagram ครับ
ครับผม
ครับผม
ยังไงวันนี้นะครับบอมต้องขอขอบคุณนะครับพี่หนึ่งมากๆที่เปิดร้านนะครับต้อนรับรายการของเรานะครับขอบคุณมากคัรับพี่หนึ่ง
ครับผม ได้คร บครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ฟาร์มแกะนครนายกนะครับยังไงตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้ามีอะไรดีรออยู่ครับ หลังจากทานอาหารขนมเครื่องดื่มไปแล้วนะครับยังไม่พอนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันต่อเลยดีกว่าอาหารจะเป็นยังไงนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
กลับเข้าสู่รายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารเรียกว่าเป็นร้านอาหารนะครับบรรยากาศดีๆนะครับแต่งตกแต่งน่ารักมากกับร้านชื่อว่ากระโจมนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่เตยนะครับสวัสดีครับพี่เตย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่เตยครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องอาหารครับคุณผู้ชมครับเห็นว่าที่นี่ตกแต่งตอนแรกเห็นว่าใช้คำว่าร้านการ์ตูน
ใช่ค่ะ แต่เดิมที ครอบครัวของเราทำธุรกิจ resort ค่ะชื่อบ้านการ์ตูนรีสอร์ท
ครับ เป็นบ้านการ์ตูน
ใช่ค่ะ แบบครอบครัวของเราก็ชอบทำอาหารก็เลยเกิดธุรกิจครอบครัวใหม่ขึ้น
ครับ
ก็คือร้านอาหารกระโจมคาเฟพิซซ่าแอนด์รีสอร์ทค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ให้พี่เตยแนะนำเมนู signature หน่อยดีกว่า ว่าที่นี่โอ้โหมีอะไรเด็ดบ้างเพราะว่าอาหารนี่เยอะมากครับคุณผู้ชมของที่นี่
อ๋อ ค่ะ ก็จะเป็นเมนูนี้เลยค่ะยำทะเลพิเศษแซลมอนน้ำปลาร้าค่ะ
ครับผมแซลมอน
ค่ะ
หอยแครงปูอัด มีปูด้วย
ค่ะที่พิเศษคือน้ำยำซึ่งเป็นน้ำยำปลาร้าค่ะเราทำเองตั้งแต่น้ำปลาร้าเลยเราไม่ได้ใช้น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ
ครับ โอ้ยของทำเองเลย
ใช่ค่ะทำเองเลยต้มปลาร้าเองเลยก็จะมีความหอม
ครับ อือฮึ
ของปลาร้าเป็นพิเศษค่ะอยากให้มาลองค่ะเมนูนี้
ครับ โอเค signature ไปแล้วผมเห็นเหมือนมีเมนูอาหารเช้าเยอะมาก
อาค่ะ ค่ะ
นี่ไข่กระทะเนาะ
ก็จะเป็นไข่กระทะกับปังญวนค่ะ
ปังยวน
ค่ะ
นี่เผื่อใครชอบ
อ่า ใช่ค่ะเราอยากจะให้คนแถวนี้อะค่ะได้ทานอาหารเช้าแบบสไตล์อีสานบ้างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเราก็จะเจอแบบ
ครับ
breakfast หรือข้าวต้มอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเปลี่ยนแนวให้
อืม
ลูกค้ามาทานสไตล์นี้บ้างค่ะเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวแถวนี้ด้วยค่ะ
ครับ อาต่อมาเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งยำเนาะ
นี่จะเป็นตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ
อ๋อนี่อ๋อตำข้าวโพดไข่เค็ม
ใช่ค่ะมีกุ้งสดด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็พิเศษตรงที่น้ำยำของเราก็จะเคี่ยวเอง
เหรอ
ทำจากน้ำตาลเคี่ยวค่ะน้ำตาลเพชรบุรีนำมาเคี่ยว
ครับ
ค่ะแล้วก็ความหวานของข้าวโพดนะคะเมื่อทานกับ ไข่เค็มอะก็มันก็จะแบบนัวๆค่ะแล้วยิ่งกินกุ้งตามเข้าไปก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะ
อืม โอ้แล้วก็มีโอ้โฮนี่เนื้อย่าง
ค่ะเนื้อตัวนี้จะพิเศษตรงที่เราใช้เนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาย่างแบบ Medium Rare ค่ะ
ครับผม
เนื้อส่วนนี้จะเป็นเนื้อ Picanha หรือส่วนที่เป็นสะโพก
อะฮะๆ
ค่ะ ก็จะมีความนุ่มเป็นพิเศษ
ครับโอ้น่ารับประทานมากใครที่เป็นสายที่ทานเนื้อต้องมาลองกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อะต่อมาพิซซาครับ
เมนูนี้เป็นเมนูที่น้องๆเด็กๆชอบแล้วก็ทานได้ง่ายค่ะแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเวลามาพักเขาก็ชอบแบบถามหาแบบเมนูที่ทานง่ายๆเราก็จะแนะนำเป็นพิซซาหน้ารวมของเราไปก็คือมีทุกอย่างก็ใส่เข้าไป
อือฮึ ครับอันนี้มี
ก็จะมีไส้กรอกแฮมปูอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาชีสด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะเราใช้ Mozzarella ชีสค่ะนำเข้าเหมือนกัน
นำเข้าเหมือนกัน
อือใช่ค่ะค่ะ
กลับมาไทยๆบ้างดีกว่า นี่เลยครับ
ค่ะ นี้จะเป็นแกงเหลืองปลากระพงนะคะ
ครับ
ใส่มันขี้หนูค่ะ
มันขี้หนู
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับทำไมถึงอ๋อเป็นมันพันขี้หนูเนาะ
ใช่ค่ะจะเป็นมันเล็กๆทานเวลาทานจะได้รสชาติมันๆ
ครับ
เข้ารสกับความเปรี้ยวความเปรี้ยวของแกงเหลืองค่ะ
อืม ครับผม
ก็จะตัดกันก็จะอร่อยมาก
เหลืออีก2เมนูนะ3-4เมนูนะครับนี่เป็นโรตีอะไรครับพี่เตยครับ
นี่เป็นโรตีจิ้มแกงกะหรี่ไก่ค่ะ
อืม
ค่ะก็แถบนี้จะหาอาหารอิสลาม แบบนี้ทานค่อนข้างยาก
ครับ
ค่ะ โรตีจิ้มแกงนี่โรตีจะมีความกรอบเหนียวแล้วก็จิ้มกินกับแกงที่จะมีความที่ค่อนข้างข้น
ครับ อือฮึ
คือเราสามารถจิ้มแล้วก็ทานเข้าไปได้เลยค่ะ
อ๋อ
ต่อไปอันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็เป็นโรตีอีกตัวหนึ่งค่ะชื่อโรตีมะตะบะไก่ค่ะ
อา
ค่ะข้างในจะสอดไส้เป็นไก่กับมันนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เวลาทานก็จะจิ้มกินกับน้ำจิ้มอาจาดค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเรียกว่าเอาใจสายคนไม่ค่อยรักสุขภาพ
อาค่ะ
<laughs> แต่ ว่าทานได้แต่แค่อย่าทานเยอะมากเกินไป
ค่ะ
ครับผมไก่ทอดกับหมูกรอบแนะนำเลยครับ
อ่า เป็นไก่ตะกร้านะคะ
ครับ
ค่ะซึ่งเป็น ไก่ที่ใช้เป็นสูตรของคุณป้าอะค่ะ
อืม
เป็นสูตรดั้งเดิมมา30ปีของครอบครัวเราแล้วค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วย
ปิดท้ายด้วยหมูกรอบตัวนี้เรากำลังฝึกทำจนเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟูดซึ่งน้ำจิ้มซีฟูดของเราจะใส่ถั่วหมักเข้าไปด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็จะมีความพิเศษจะไม่เหมือนน้ำจิ้มซีฟูดทั่วไปเวลาทานกับหมูกรอบความกรอบกับความเปรี้ยวๆมันๆก็จะเข้ากันมากเลยค่ะ
ครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าอยากจะมาทานอาหารที่นี่ครับพี่เตย
ค่ะ ก็
มีช่องทางการติดตามทางไหนบ้างครับ
ค่ะก็มีโทรเข้ามาสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์092-725-6445 ค่ะ
ครับ
หรือ ID เบอร์เดียวกันนี้เลยค่ะแล้วก็เพจกระโจม คาเฟพิซซาแอนด์รีสอร์ทค่ะ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เตยมากๆ
ค่ะ
ที่เปิดร้านนะครับต้อนรับเราด้วยโอ้โฮอาหารยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ขอบคุณพี่เตยมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยังไงตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ามีที่พักดีๆรอคุณผู้ชมอยู่จะเป็นที่ไหนเจอกันช่วงหน้าครับ
เรียกว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะครับอัดไปเยอะขนาดนี้เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราไปหาที่พักสบายๆกันบ้างดีกว่าห้องพักจะเป็นยังไงนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ
เปิดตัวแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับคุณผู้ชม โอ้ พี่ต๊อกวันนี้ครับพี่
อ้าวสวัสดีครับ
พี่ต๊อก
ตรงนี้เลยไหม
ยังไงครับพี่
โอ้สวัสดีครับ
พี่ต๊อกสวัสดีครับพี่ต้อนรับพี่ต๊อกนะครับอย่างเป็นทางการนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่ที่เพลินดีนี่
ครับผม Nkhonnayok ยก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 
ยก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 ไปไหนดีครับ
อ๋อเอ็กโคครับผม
แอคโคอย่างเดียวแล้วกันเป็นยังไงบ้างครับมาอยู่ที่นี่
ฮะ มาอยู่ที่นี่ก็สงบนิ่งครับผม
ครับ
แล้วก็นี่เพิ่งกลับมาจากไกลไปแคมป์กันมาเพราะที่เนี่ยมันห่างแค่100
อ่าฮะ
โลจากกรุงเทพ
ครับ
เราสามารถใช้ชีวิต ใน city ปุ๊บ มา country มาชาร์จแบตเตอรี่
ครับพี่
แล้วก็มีสายน้ำเยอะที่นี่ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ต๊อกพาเดินห้องเดินดูห้องหน่อยดีกว่าครับพี่
อ๋อนี่เลยครับ
ไหนห้องแรกก่อนเลย
เลี้ยวขวาครับ
ครับไปอ่ะตามมาครับคุณผู้ชม
ไปห้องแรก ตามมาครับผม ฮึบ
เข้ามาแล้วครับคุณผู้ชม
เข้ามาแล้วครับผม
ประวัติความเป็นมาทำไมพี่ถึงเรียกว่าห้องเชือดครับพี่
อ๋อเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยตอนมาทำใหม่ๆเรายังไม่มีต้นไม้อะไรเลย
ครับ
แล้วก็เพื่อนเราส่วนมากอ้วนเยอะ
ครับพี่
แล้วมันก็ยังไม่ติดแอร์เนาะแล้วพอไว้ในห้องนี้ปุ๊บเขาก็เดินไปเหงื่อออกเป็นยุคแรกๆที่เราเริ่มมา
ครับ ครับพี่
แต่หลังจากนั้นก็บ้านหลังนี้จะเย็นมากเพราะว่าเราทำ2ชั้นฮะ
อ่าฮะ
ทำสไตล์เหมือนทะเลทรายเลยคือ
ยังไง
ก่อบล็อก1ชั้นก่อบล็อก1ชั้นตรงกลางโล่งแล้วใช้ทรายเทลงไป
ครับ อ๋อเหรอ
เมื่ออากาศข้างนอกร้อนข้างในจะเย็น เมื่ออากาศข้างนอกหนาวข้างในจะอุ่น
ก็เตียงนอนนะครับได้มากสุด6คน
ทาขาว ใช่ครับอันนี้ก็เป็น กองเชียร์
กองเชียร์
เชียร์มวยอยู่วันนี้
โอ้โห
<laughs> อันนี้ก็เป็นลูกๆลูกๆฮะมวยปั้ม
ดีนะเป็นแค่มวยนะพี่ตองนะ ดีที่เป็นแค่มวย
<laughs> ลูกๆอันนี้ก็พ่อแม่อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับโอ้โห
อันนี้ก็ได้6คน ห้องน้ำก็ เข้ามา เนี่ยฮะก็จะเป็นงั้น
อุ้ย
ครับผม
นอนแช่ได้เลยนะพี่ต๊อก
ก็พอได้เราก็ต้อง
อยากแช่ก็แช่
เดี๋ยวเราเอาจุกมาให้ฮะ
ครับพี่
ก็นอนแช่ได้เลย
ครับผมอันนี้ห้องแรกเดี๋ยวมีอีกหลายห้องเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้พี่ต๊อกพาเราเดินกันต่อแล้วกัน
ใช่ครับ
ทั้งหมดมีกี่ห้องครับพี่ต๊อกครับ
ที่นี่ก็ประมาณ10กว่าห้องครับ
10 กว่าห้องนะ
16ห้อง 16ห้อง
16 ห้อง หลังนี้เลยไหมครับคุณผู้ชมครับไป
ฮะ อันนี้ชื่อบ้านผ้าขาวม้า ข้างในก็เลยจะมีผ้าขาวม้าเยอะหน่อย
นี่ ไปนี่ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าที่ข้างในเนี่ยคือตกแต่งด้วยผ้าขาวม้านะพี่ต๊อกเนาะ
ครับผมก็เลยเป็นบ้านผ้าขาวม้าทุกอย่างจะเป็นผ้าขาวม้าเป็นคอนเซ็ปต์
ครับ ครับพี่
แล้วก็มีพวกถาดที่อยู่ในชุมชนเนี่ยฮะ
ครับ
เพราะความเป็นไทยก็เอามาประยุกต์ใช้ฮะห้องนี้เลยกลายเป็นห้องผ้าขาวม้า
ครับ
ถาดเหล่านี้ก็ นั่นแหละครับก็กลายมาเป็นเหมือนงานศิลปะไปด้วยเป็นภาพวาดในห้องน้ำก็เหมือนกันก็
ครับ ห้องน้ำก็มีเหมือนผ้าขาวม้าตกแต่งเหมือนกันนะครับ
นะ ผ้าขาวม้าเหมือนกันตกแต่งแล้วก็ใช้พวกนี้ฮะที่อยู่ในชุมชนมาทำเป็น ที่เก็บสบู่
ครับมาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเดินดูอีกหลังนึงแล้วกัน เพลินดีนี่นี่มี หลายมุมยิ่งถ้าสมมุติว่าใครที่ชอบสไตล์แบบแคมปิ้งเนาะพี่ต๊อกเนาะสไตล์แบบถ่ายรูป
ครับ
เท่ๆเนี่ยมีหลายมุมเลยนะพี่
ครับผม
อ่ะอีกหลังนึงหลังไหนครับพี่หลังนี้ไม่ใช่เหรอหลังนี้หลังนี้มา
หลังนี้อ้าวหลังนี้ครับผม อ๋อหลังนี้นี่บ้านเรือรักทะเลเป็นคน 80 หรือ 90 ต้องจำป้ายนี้ได้นะฮะ
ครับ
ป้ายเรือรักทะเลมีที่มาเพราะว่าป้ายนี้ได้มาจากแดนเนรมิต
คือยังไง เหรอ
ใช่ก่อนที่จะเป็นจอร์จแฟร์เนี่ย
ครับพี่
เราได้มาจากตลาด เครื่องเล่นต่างๆเนรมิต
สวนสนุกแดนเนรมิต ให้พี่ต๊อกเล่าถึงห้องนี้หน่อยครับพี่
ครับห้องนี้ห้องเรือรักทะเลเข้ามาก็จะมีบรรยากาศเป็นทะเล
ครับ
ตั้งแต่พื้นฮะก็จะมีความดิบๆปลาเหมือนเขาว่ายเข้ามาแล้วก็มาอยู่ในนี้
อ๋อคือเริ่มว่ายจากข้างนอกเข้ามา
เนี่ย ข้างนอกเข้ามา
ข้างล่างตรงพื้นนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็เนี่ยฮะมาอยู่ในนี้อยู่ในโลกทะเล
ครับพี่
มีปลาหมึกมีปลาต่างๆ
เห็นว่าห้องนี้นี่ที่พิเศษนะครับคุณผู้ชมคือพี่ต๊อก พี่อุ๋ยภรรยาและก็ลูกพี่ต๊อก
ใช่ครับ ลูกสาว
ลูกสาวเป็นคนที่เพ้นเองเลย
paint เองฮะเนี่ยฮะ paint ต่างๆ
นี่ ครับ
แล้วก็ชุบสีพวกนี้ให้มันเข้าจากสีไม้เราก็มาเล่นสีให้มันน้ำเงินฟ้า หลังนั้นแล้วก็เนี่ยฮะตรงนี้เรา paint กันเอง
โอ้ซึ่งเอาจริงอย่างเนี้ยก็คล้ายๆกับอยู่ทะเลทะเลเหมือนกันเนาะพี่ต๊อกเนาะ
feel ทะเลเพราะว่า
feel ทะเล
พี่อุ๋ยแฟนพี่เนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบบรรยากาศบ้านทะเล
ครับ
แต่เรามาอยู่ที่นครนายกก็มีลำธารเล็กๆอยู่ก็เอาทำให้เป็นทะเลแล้วกัน
ไม่มีทะเล อ่า ได้ feeling เหมือนอยู่ทะเลเนาะพี่ต๊อกเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมโหอ่ะ เจ๋งมากครับคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างนอกรอบๆกันแล้วกัน
ไม่มีปัญหา
ไป ครับพี่ นี่นะครับคุณผู้ชมครับนอกจากโซนที่พักที่เราเพิ่งพาคุณผู้ชมไปแล้วยังมีโซนกิจกรรมที่อยู่ตรงนี้เนาะพี่ต๊อกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เป็นโซนกิจกรรมที่มีการเวิร์กช็อปนะฮะทางด้านนั้นก็จะมีสวนเด็กเล่นนะฮะ
ครับ
แล้วทางนี้ก็จะเป็นพวกดนตรี
อือฮึ
หรือเวิร์กช็อปทำอาหาร
ครับ
แล้วก็มีเวิร์กช็อปด้านในนั้นจะเป็นห้องแอร์ก็จะเป็นเวิร์กช็อปประเภทของบางคนเข้ามาพวก เหมือนกับพวก นวดหน้าพวกสุขภาพผู้หญิงฮะ
ครับ
ก็ทุกวันครับก็จะมีช่วงเช้าจะมีนักจักรยานมาก่อน โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เราจะดูแลเสาร์อาทิตย์ฮะส่วนวันธรรมดานี่ใครมาเราก็ โทรมาหาเราเป็นพิเศษแล้วก็มีคนส่งบางคนดูแลตอนนี้ก็มีพี่อยู่ประจำที่นี่คนหนึ่งก็คือพี่เอที่
อ๋อ
ขับแลนมาด้วยกันนะฮะ
ครับพี่
เขาเป็นนักเดินทางกับพี่มา2ทวีปแล้ว ก็คือขับรถจากกรุงเทพ
ครับ
ไปเอเวอเรสต์
อันนี้จริงจังจริงจัง
แล้วขับกลับ 16,500 กิโล
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับที่พักเพลินดีนี่นะครับวันนี้พี่ต๊อกพาเราเดินเที่ยวนะครับได้โชว์ว่านครนายกเนี่ยเผื่อใครอยากจะเหมือนจัดกิจกรรมเนาะที่นี่ก็เหมือนเป็นศูนย์รวมศูนย์กลางนะครับให้ นักท่องเที่ยวคุณผู้ชมเนี่ยได้ลองมาจัดกัน
ใช่ครับ
จัดกิจกรรมกันนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ต๊อกมาก
ครับผม
ที่เหมือนเปิดบ้านต้อนรับรายการของเรานะครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับผม
ครับ
ครับผมก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็จะมี Netflix นะครับออกมาคือบางกอก Breaking ใน episode ต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากเพอร์นินี่นะครับไว้ใน อ้อมใจด้วยนะครับเมื่อท่านรู้สึกอยากจะชาร์จแบตเตอรี่ให้กับพลังชีวิตของท่านเอง อย่าลืมเพลินดีนี่นครนายกครับผม
นอกจากขอบคุณพี่ต๊อกนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบโฮมี่ด้วยนะครับสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันสัปดาห์นี้ผมและพี่ต๊อกต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
เฮ้ยมีดีอะไรอ่ะดีอะไรอ่ะก็ไดอารี่
มีดีอะไร ไดอารี่ ลาไปแล้วสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้